ความทุกข์ยากลำบาก ใครนั่งอยู่ที่นี่ไม่เคยพบความทุกข์ยากลำบากมีไหมครับ ไม่มีสักคนหนึ่งนะครับทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่อายุขนาดนี้แล้วพบความทุกข์ยากลำบาก แม้แต่เศรษฐีมหาเศรษฐีของโลก ก็ประสบความทุกข์ยากลำบาก พระวจนะของพระเจ้าได้สอนเราว่าการประสบความทุกข์ยากลำบากนั้นจะทำให้เรามีความอดทนมากขึ้น แข็งแรงมากขึ้นและรักพระองค์มากยิ่งขึ้น หลายคนที่เกิดมาไม่ประสบความทุกข์ยากลำบากเลยจะไม่มีนะครับ พระเยซูคริสต์ ตรัสกับเราว่าในโลกนี้ เราจะประสบความทุกข์ยากลำบาก แต่จงชื่นชมยินดีเถิดเพราะเราชนะโลกแล้วนะครับ พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ว่าจงละความกระวนกระวายท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย จงสงบใจจงระวังระไวให้ดีด้วยว่าศัตรูของท่านคือมารวนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงห์คำรามเที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้นะครับมารสิ่งที่เราไม่เห็นนั่งอยู่ที่นี่ ในวิญญาณชั่วซึ่งเรามองไม่เห็นเนี่ยมันอยู่รอบๆเราและก็พยายามหลอกเราว่าพระเจ้าช่วยเราอะไรไม่ได้หรอกให้เราช่วยตัวเองหลายศาสนาก็บอกว่าเราต้องช่วยตัวเองถึงจะ ทำได้ แต่ว่าพระเยซูคริสต์บอกว่า ผู้ที่มาหาเราในพระธรรมยอห์นบทที่6ข้อ37ตรัสไว้ว่าผู้ที่มาหาเราเราจะไม่มีวันทิ้งท่านเลย นี่เป็นพระสัญญาของพระเยซูคริสต์ที่บอกว่าถึงแม้เราจะทุกข์ยากลำบากเพียงไร พระองค์จะอยู่ด้วยเอเมนไหมครับเราอยู่ด้วยกับเราเสมอทุกเวลาในยามทุกข์ยามสุข เมื่อเรามีความทุกข์ยากเราก็อธิษฐานทูลขอต่อพระองค์คำอธิษฐานของผู้เชื่อจะทำให้เรามีความกำลังที่จะทนทุกข์ทรมานได้ความทุกข์ต่างๆในโลกนี้หลายคนบอกว่า เราต้องแสวงหาสิ่งต่างๆในโลกหลายคนอยากมีบ้านสวยๆอยากมีรถสวยๆ แต่หลายคน ลืมคิดไปว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งแค่ชั่วคราวในพระธรรม1 ทิโมธีบทที่6ข้อที่7กล่าวเขียนไว้ว่าเราอยู่ในโลกนี้ชั่วคราวเราทุกคนไม่ได้นำสิ่งใดเข้ามาในโลกเลย และเมื่อเราจากโลกนี้ไปเราก็ไม่สามารถนำสิ่งใดออกไปจากโลกเช่นเดียวกันเอเมนไหมครับเราไม่สามารถนำสิ่งใดออกไปจากโลกเช่นเดียวกัน ผมตอนเป็นนักเรียนแพทย์ก็ทำคลอดหลายคนดึงเด็กออกมาจากท้องแม่ ทุกคนมาตัวเปล่าทั้งนั้น และก็เป็นศาสนาจารย์เป็นศิษยาภิบาล ไปทำ พิธีงานศพหลายคนทุกคนก็ จากไปตัวเปล่าตัวเปล่าทั้งนั้นไม่สามารถนำสิ่งอะไรติดตัวไปได้เลยเพราะนั้นสิ่งซึ่งที่พวกเราแสวงหาในโลกนี้เป็นสิ่งที่ชั่วคราวพระคัมภีร์เขียนไว้เลยชัดเจนว่าเราอย่าไปลุ่มหลงกับมันอย่าไปยึดติดกับมันเมื่อเราไม่ยึดติดกับมันเราก็สามารถต่อสู้ด้วยความเชื่อว่าพระเจ้าต้องการให้เราประสบอันนี้ ผมยกตัวอย่างง่ายๆผมเนี่ยตื่นแต่เช้าเข้าเฝ้าพระเจ้า ตี 3ทุกวันทำมา30 ปีแล้วครับ ใช้เวลา2 ชั่วโมงอ่านพระวจนะของพระเจ้าเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าแล้วก็ตี 5คอนโดผมอยู่ติดกับสวนลุมผมก็ออกจากคอนโดไปวิ่งที่สวนลุมพินีทุกวัน ประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วผมก็ไปวิ่งเป็นปกติตอนนั้นเขายังไม่ได้ประกาศว่าผมจะมาเป็นผู้จัดการที่นี่ ตี 5ผมวิ่งวันนั้นพอดีฝนตกปล่อยๆลื่นผมก็ล้ม หัวไหล่หลุด กระแทกพื้น มารมันก็ฉลาดมันก็ดูซิว่าผมทนไหวไหม ภรรยากับลูกบอกพ่ออย่าไปเลยพ่อยังไม่หายดี อย่าไปเลยแต่ พระเจ้าใช้ไปที่ไหนผมก็จะไปที่นั่น เราอย่าไปต่อรองกับพระเจ้าว่าเฮ้ยขอให้ผมหายก่อนขอให้ส่งลูกไปโรงเรียนก่อนเถอะขอให้ทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ก่อน พระเจ้าจะนำทางท่านพระเจ้าต้องการดูความเชื่อของท่านเมื่อท่านประสบความทุกข์ยากลำบากท่านยังสรรเสริญพระเจ้าอยู่หรือเปล่ายกตัวอย่างในพระธรรม ฟิลิปปีนะครับอาจารย์เปาโลและซีลา โดนจับ ไปโบยตีแล้วก็มัดโซ่ตรวนไว้ เฆี่ยนจนหลังอาบโชกเลือด แทนที่สองคนจะต่อว่าด่าพระเจ้าทั้งอาจารย์เปาโลและซีลา สรรเสริญพระเจ้าในความทุกข์ยากลำบากเพราะนั้นถ้าเราทำใจของเราได้ว่าเราสรรเสริญพระเจ้านี่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ให้เราทนทุกข์ยากลำบากเพื่อเราจะมีกำลังเข้มแข็ง ถ้าเรามีกำลังเข้มแข็งมารมันทำอะไรเราไม่ได้พี่น้องครับเราอาจจะประสบความทุกข์ยากลำบากเดือนนี้ไม่มีเงินที่จะซื้ออาหารกินแต่ว่าเราพระเจ้าทดลองดูว่าเราจะผ่าน สถานการณ์เช่นนั้นไปได้เมื่อเราให้พระเจ้าทรงนำเราก็จะผ่านทุกอย่างในสถานการณ์ในชีวิตเรานะครับผมก็บอกภรรยากับลูกว่าพระเจ้าตรัสให้ไปรับใช้ที่ใดผมจะไปที่นั่นเดี๋ยวไหล่มันก็หายเองพระเจ้ารักษาเองตอนนี้ก็หายแล้ว ใหม่ๆก็ยังปวดหน่อย ก็ขอบคุณพระเจ้า เราต้องวางใจในพระเจ้าเสมอนะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยอ่าน คำ เพลงที่ผม บทกลอนที่แต่งไว้นานแล้วนะครับ ในหัวข้อว่าแล้ววันนั้นจะมีชัย วันนั้นคืออะไร เขียนไว้ดังนี้นะครับฉันรู้ว่าแม้ไม่มีใครรัก ก็ใช่จะเดียวดายอยู่ในล่า แหงนมองฟ้า พบพระเจ้าเฝ้ามองมาปลอบฉันว่าอย่าท้อพ่อแห่งใจ อันมนุษย์มากมายที่ในล่าจะแม้นฉายาแม้นพระฉายาทุกคนไม่ บางคนมีซาตานเข้าครองใจ อดทนไว้แล้วจงรู้ว่าพ่ออยู่เคียง เมื่อยามลูกทุกคนแสนหม่นไหม้สงบใจหวังสดับพระสุรเสียงแว่วคำตรัสวักแว่วแผ่วๆเคียงแก้วจำเรียงรวมร้าวเจ้าอย่ากลัว อันผู้ใดดำเนินเดินตามพ่อจงรู้หนอคนอาจจะยิ้มหัว หรือหยามย่ำเหยียบช้ำให้หมองมัวซาตานชั่วทำงานประสานกัน จงอดทนเถิดนะเจ้าจะรอดยามจิตปอดกายดินสลายนั่น วิญญาณจิตได้ชีวิตนิจนิรันดร์แล้ววันนั้นเจ้านี้จะมีชัย วันที่เราจากโลกนี้ไปยึดมั่นอยู่ในความเชื่อของเรายอมให้พระเจ้านำทุกอย่างเป็นวันที่ทุกคนจะมีชัยชนะเอเมนไหมครับชัยชนะสิ่งนี้เป็นชัยชนะซึ่งเหนือโลกชัยชนะที่องค์พระเยซูคริสต์สัญญาว่าจะให้กับพวกเราทุกคนที่เชื่อนะครับ เราทุกคนต้องพบกับความทุกข์ยากลำบาก ผมหลายปีที่แล้วเคยไปร่วมนมัสการกับคริสตจักร Holy of Holy ที่อยู่แถวบางกะปินะครับ อาจารย์นครเวชสถาพรซึ่งเป็นอดีตนักร้องมีชื่อท่านสอนสมาชิกทุกคนว่าเป็นคริสเตียนแล้วจะไม่ประสบความทุกข์ยากลำบากจะไม่ประสบความเจ็บปวดเขาเชิญผมไปเทศนาผมบอกที่อาจารย์สอนไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่า บอกว่าเป็นคริสเตียนไม่ประสบความทุกข์ยากไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ใช่ครับคริสเตียนก็มีสิทธิ์จะเจ็บป่วยเหมือนกับคนอื่นมีสิทธิ์ที่จะประสบความทุกข์ยากก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงปรากฏในพระธรรม หนึ่งพระธรรม วิวรณ์นะครับ บทที่12ข้อที่7ถึงข้อ9หลายคนอาจไม่ได้อ่านพระธรรมวิวรณ์บ่อยนะ เปิดพระธรรมวิวรณ์บทที่12ข้อ7ข้อ9เป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นก่อนที่พระเจ้าสร้างอาดัมและเอวา กี่พันกี่หมื่นกี่ล้านปีก็ไม่ทราบพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่เกิดขึ้น หลังจากที่ลูซิเฟอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในหัวหน้าทูตสวรรค์ได้ปฏิวัติ ต่อพระเจ้า ตั้งตัวเองเป็นพระเจ้าว่างั้นเถอะ แต่ท้ายที่สุดก็โดนพระเจ้าโยนทิ้งมาในโลก นะครับคือมารซาตานและสมุนของมันทูตสวรรค์อีกเศษหนึ่งส่วนสามก็โดนผลักทิ้งมาในโลกก่อนที่พระเจ้าสร้างอดัมกับเอวา มาอยู่ในโลกก่อนเราเพราะฉะนั้นเป็นวิญญาณที่อยู่รอบๆตัวเราหลายคนนะผมเนี่ยเจอมันบ่อยอยู่ดีๆมันก็ วันหนึ่งไปเทศนาที่คริสตจักรที่ ภาค13ภาค18ขณะผมนั่งฟังอาจารย์วิรัตเทศน์ผมนั่งฟังอยู่ข้างล่าง มารซาตานมันเดินวนไปเวียนมาอยู่รอบๆผมก็ไล่มันในพระนามพระเยซูคริสต์บอกว่าเจ้าออกไปเดี๋ยวนี้เจ้าไม่มีส่วนใน สถานที่นี้ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า มันก็ไปจริงๆแต่แล้วมันก็เล่นงานผมจนได้วันที่ ออกมาจากนมัสการเสร็จก็ เปิดประตู รถอาจารย์วิรัตมีกระบะอยู่ข้างหลังก็เอาพระคัมภีร์ใส่รถ มืดๆมองไม่เห็นมือผมยังติดอยู่ที่กระบะอยู่ท่านก็งับประตูมานิ้วก็ บาดเจ็บแต่ไม่หักครับ พระอาจารย์ก็ ไม่ให้หักก็ทุกคนก็บอกว่าน่าจะหักแล้วผมบอกมันไม่หักหรอกเขาก็บอกหลวงปู่รู้มันไม่หัก ก็ไปซื้อพลาสเตอร์มาทำแผลเนี่ยครับมันเล่นงานจนได้แล้วมันก็พยายามจ้องเล่นงานตอนเรา ว่างๆตอนเราเผลอมันไม่กล้าสู้เราตัวต่อตัวกับผมในตัวต่อตัวมันกลัวเพราะไม่ใช่กลัวผมหรอกกลัวพระเยซูคริสต์ซึ่งประทับอยู่ในผมมันไม่กลัวผมหรอก ถ้าตัวต่อตัวเราทุกคนสู้มันไม่ได้นะครับแต่ว่าเรามีพระเยซูประทับอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อพระเยซูประทับอยู่นี่อย่าให้เราไปกลัวการทดลองความทุกข์ยากลำบาก เคยอ่านหนังสือหลายเล่มนะครับ ทั่วโลกประสบความทุกข์ยากลำบากเช่นเดียวกัน หลายๆคนคิดว่าประเทศอเมริกาเป็นประเทศที่เจริญแล้วร่ำรวยมากร่ำรวยอาจจะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองของโลกแต่ว่า ประเทศอเมริกาก็มีคนยากจนเช่นเดียวกับประเทศไทยมีคนติดยาเสพติดเช่นเดียวกับประเทศไทยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจะร่ำรวยยังไงก็มีปัญหาอย่างเดียวกันทั่วโลกนะครับปัญหาเช่นนี้พบทุกๆประเทศเพราะฉะนั้นเราว่าประเทศเรายากจนคนด้อยการศึกษายาเสพติดมากประเทศอเมริกาก็มียาเช่นเดียวกันนะครับมีอยู่หลายนี่ประมาณ30ปีมั้งผมขับรถอยู่แถวดาวน์ทาวน์ลอสแอนเจลิสนะครับไปงานเลี้ยงกลับมาหลงเข้าไป ใน ย่านเขาเรียกย่านสลัมขับรถไปมีแต่คนไร้ที่อยู่ทั้งนั้น หยุดหน้าหนาวด้วยจุดไฟผิงทุกคนเนี่ย ประเทศซึ่งร่ำรวยก็มีประสบปัญหาความทุกข์ยากลำบากความยากจน เกิดขึ้นทั่วโลกเพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่า พระเจ้าทำไมอนุญาตให้เกิดขึ้นได้ พระองค์ที่จริงไม่อนุญาตเลยพระองค์สร้างอาดามกับเอวามนุษย์คู่แรกของโลก พระประสงค์ของพระเจ้าสร้างอาดามเอวาให้เป็นมนุษย์ซึ่ง ไม่ตาย สร้างมาแล้วไม่มีการตายเลยแต่เพราะความผิดบาปอาดามเอวาหลงไปเชื่อมารซาตานและไม่เชื่อฟังพระเจ้า ก็ โดนโทษร่างกายของเราซึ่งนั่งอยู่เนี่ยเป็นร่างกายซึ่ง พระองค์สร้างมาเพื่อไม่พบกับความตายท้ายที่สุดก็ต้อง พบ กับความทุกข์ยากลำบากและความตายก็เพราะเราเพราะบรรพบุรุษคืออาดามเอวาทำความผิดบาปต่อพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระเจ้าเห็นไหมครับเพราะนั้นถ้ามนุษย์ทั่วโลกเชื่อฟังพระเจ้า ป่านนี้โลกก็ มีแต่ความสุขมีแต่สันติสุขซึ่งเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่สร้างมนุษย์คู่แรกขึ้นมา พระเจ้า ตรัสไว้ในพระดำรัสในพระวจนะของพระองค์ในพระธรรม1 ยอห์นบทที่5ข้อ19นะครับ1 ยอห์นบทที่5ข้อ19ว่า พระเจ้าสร้างมนุษย์ทั่วโลก และ พระเจ้า รู้จักท่าน และผมตั้งแต่ก่อนสร้างโลกนะครับ เขียนไว้ชัดเจนว่าพระเจ้าได้นำวิญญาณของเราซึ่งอยู่กับพระเจ้าและก็กำหนดไว้แน่นอนว่าท่านจะมาเกิดในยุคนี้อย่างผมเกิด 2483 มาเกิดแล้วอยู่ในโลกนานแค่ไหนพระองค์ทรงกำหนดไว้หมดแล้วทุกคนเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ทำให้มันดีขึ้นหรือเลวลงอยู่ที่ตัวเราเองแต่ว่าเราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ที่พระเจ้ากำหนดไว้แล้ว ทุกชีวิตพระองค์กำหนดไว้แล้ว พระธรรมสดุดีบทที่139ทรงกำหนดข้อ16กำหนดไว้ทุกวันเลยตั้งแต่วันนั้นยังไม่มีใน พระดำรัสของพระองค์คือกำหนดไว้หมดแล้วเพราะนั้นเราจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้หลายคนไปทำบุญต่ออายุวันเกิดหวังว่าจะต่ออายุไปได้ต่อไม่ได้หรอกครับ พระองค์กำหนดไว้แล้ว เพียงแต่เราจะใช้ชีวิตของเราในโลกนี้ ติดสนิทอยู่กับพระเจ้ารู้จักพระเจ้า หรือจะใช้ชีวิตอย่างเดียวดายโดยไม่รู้จักพระองค์เพราะนั้น ถ้ารู้จักพระองค์นี้เรามีกำไรแน่ผมไปประกาศ ขายธรรม บนรถเมล์ที่กรุงเทพตั้งหน่วย คริสเตียนที่มา พบปะกันอธิษฐานด้วยกันอ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน จนมีสมาชิกเริ่มต้นกลับมาใหม่ก็มีสมาชิกประมาณ30กว่าคนมีแต่คนขับรถเมล์มั่งกระเป๋ารถเมล์มั่งวินมอเตอร์ไซค์มั่ง ทุกคน มาเชื่อพระเจ้า จนท้ายสุดขยายเป็นคริสตจักร การประกาศพระนามของพระเยซูคริสต์เป็นสิ่งซึ่งพระเยซูคริสต์สัญญากับทุกคนพวกเราที่นั่งอยู่ที่นี่เพื่อนร่วมงานของท่านบางคนยังไม่รู้จักพระเจ้าเป็นหน้าที่ ท่านครับเป็นหน้าที่ไม่ใช่หน้าที่ของศาสนาจารย์หรือหน้าที่ของศิษยาภิบาลแต่เป็นหน้าที่ของคริสเตียนผู้เชื่อทุกคนเป็นคำสั่งของพระเยซูคริสต์ พระองค์ตรัสไว้ว่า จงออกไปทั่วโลก ประกาศพระนามของพระองค์ถ้าเรา รู้จักประกาศถ้าเราอ่านพระวจนะของพระเจ้ามีความรู้ติดสนิทกับพระเจ้าเราก็สามารถทำการประกาศได้ทุกคนไม่จำเป็นต้องไปเรียนศาสนศาสตร์แต่ว่าสามารถประกาศได้เพราะฉะนั้นเราประกาศได้ทั้งนั้นนะครับ ชีวิตของเราทุกคน เหมือนกับอยู่ในเรือพี่น้องเคยนั่งเรือออกทะเลไหมครับ ตอนเรืออยู่ริมฝั่ง ฝั่งใกล้ๆใกล้ฝั่งตอนนั้นคลื่นไม่มากเรือ มันก็ เดินได้คล่องแต่เมื่อออกลึกไปลึกไป น้ำทะเลก็ ถ้ามองไปข้างหน้าผมหลายหลายครั้งเคยไปทะเลที่เห็นแต่น้ำกับขอบฟ้ามองไม่เห็นอะไรเลยเหมือนชีวิตของเราเหมือนกันผมตอนนี้อายุ76แล้วคงมีแต่น้ำกับขอบฟ้าร่างพี่น้องพ่อแม่ก็ตายไปหมดแล้วหลายคนยังดีที่พ่อแม่ยังอยู่หนุ่มสาวได้นะครับแต่ว่า ทุกชีวิตพอดำเนินไปอย่างนั้นเดิน มากไปเรื่อยๆเราก็ไม่มีญาติพี่น้องเหลือลูกสาวผมบอกว่าพ่อตอนนี้อายุ76แล้วยังไม่ตายเนี่ย ถ้า90ถึง100เนี่ยเพื่อนพ่อคงตายหมดแล้วนะ <laughs> ผมก็บอกไม่เป็นไรหรอก <laughs> เดี๋ยวพระเจ้าจะให้ไปเมื่อไหร่ก็ไปไปเมื่อนั้นคือเราอย่าไป กังวลอะไรเพราะว่าเรามอบทุกอย่างไว้กับพระเจ้าเราก็ไม่มีความกังวลอีกแล้วนะครับ หลายคน เป็นเหมือนอาจารย์เปาโลและศิลานะครับผมมีนิทาน เขียนไว้เรื่อง ชาวนากับ ลานะครับชาวนาคนหนึ่ง เลี้ยงลาแล้วลามันก็เดินไปในหลุมบ่อน้ำซึ่งแห้งแล้วมันตกลงไปในบ่อน้ำ ลามันก็ร้อง ไอ้ชาวนาก็พยายามช่วยลาให้ขึ้นจากบ่อยังไงก็ช่วยไม่ได้ลามันขึ้นไม่ได้สักที ท้ายที่สุดลามันนึกได้มันก็ตะกุยตะกุย ดินรอบๆมัน ท้ายสุดดินก็หล่นลงไปตัวมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆจนท้ายที่สุดมันก็ขึ้นมาจากบ่อน้ำได้ หลายคนเราหลายคนขณะนี้อาจจะตกอยู่ในบ่อ น้ำอาจจะประสบความทุกข์ยากลำบากแต่ถ้าเราเชื่อวางใจในพระเจ้าอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์แล้วพระองค์จะช่วยท่านเมื่อถึงเวลาอันสมควรอันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้เพราะฉะนั้น พระธรรม ฟิลิปปีบทที่3ข้อ19ถึง20นะครับบ้านที่แท้จริงของเรานั้นอยู่ในสวรรค์เรามาอยู่ในโลกนี้ชั่วคราวถ้าท่านคิดได้อย่างนี้ท่านจะไม่มีความกระวนกระวายถึงชีวิตในโลกนี้นะครับงานของท่านทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าท่านอาจจะเป็นผู้ช่วยพยาบาลอาจจะเป็นเภสัชกรเป็นแพทย์พยาบาล ท่านทำงานที่โรงพยาบาลแมคคอร์มิคก็ขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสรับใช้พระองค์ที่นี่ พระเจ้าเตรียมงานไว้ให้ท่านทำหน้าที่ของท่านคือ ดูแลผู้ป่วยญาติผู้ป่วยอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ พระธรรมโคโลสีบทที่3ข้อ20เขียนไว้ชัดเจนว่า งานที่ท่านทำนั้นขอให้ทำทุกอย่างเหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ทำทุกอย่างกับคนไข้ญาติคนไข้กับเพื่อนร่วมงานเหมือนท่านทำกับ ถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าท่านทำอย่างนี้ท่านก็ไม่มีวันทะเลาะกับผู้ร่วมงานท่านต้องประกาศ ท่านไม่ต้องพูดอะไรมากเพียงแต่การแสดงของท่านต่อพี่น้องของท่านทุกคนเขาจะเห็นความดีที่ท่านทำและมาเชื่อพระเจ้า เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราทุกคนที่ต้องทำนะครับ การต่อสู้กับการทดลองเราทุกคนสามารถต่อสู้การทดลองได้โดย ยึดติดกับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าในพระธรรมเอเฟซัสบทที่6ข้อ11ถึง17เขียนไว้ว่าจงสวม ยุทธภัณฑ์ทั้งสิ้นไว้กับพระเจ้า นะครับ อ่านพระวจนะของพระเจ้าและใช้พระวจนะนั้นต่อสู้กับมารซาตานท่านดูไหมครับพระเยซูคริสต์ตอน พระองค์ จะเริ่มประกาศก็ถูกมารซาตานทดลองนำไปบนภูเขาสูงๆมารซาตานบอกเฮ้ยถ้าเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าจริงๆกระโดดมาจากภูเขาสูงๆนี่สิพระเจ้าจะให้ทูตสวรรค์รับท่านแต่พระเยซูคริสต์ว่าอย่าทดลองพระเจ้าเล่นๆไม่ได้ ต้องตั้งมั่นอยู่ในความเชื่อ ท่านไม่กระโดดลงมาหรอก เนี่ยเราทุกคนเชื่อแล้วอย่าไปทดลองพระเจ้ามอบความไว้วางใจของเราให้กับพระเจ้าโดยสิ้นเชิง ก็ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้มีโอกาสมาแบ่งปันพระวจนะสั้นๆนะครับ ให้เราทุกคนรับพระวจนะและก็นำไปปฏิบัติเราก็จะไม่มีความกระวนกระวายใจไม่มีความทุกข์ร้อนถึงแม้เราจะมีเงินไม่มากแต่เราก็อยู่ได้ พระเจ้าไม่ให้เราต้องอดอยากพระองค์สัญญาอย่างไรก็จะทำอย่างนั้น เพื่อทดสอบความเชื่อของเราอันนี้สำคัญที่สุดถ้าท่านไม่ได้รับการทดสอบความเชื่อความเชื่อท่านไม่เข้มแข็งผมจำได้ตอนลูกสาวผมอายุสัก 6 ขวบตอนนั้นเรียนอยู่สาธิตจุฬาป.1 นะครับ ลูกสาวผมเนี่ยต้องนั่งรถ จากคอนโดซึ่งไม่ห่างจากสาธิตจุฬา แม่ก็จะไปส่งทุกวันไปรับทุกวันนะครับมีเพื่อนลูกสาวอายุ6 ขวบเช่นเดียวกันอยู่บ้านฝั่งธน นั่งรถเมล์2 ต่อ อายุ6 ขวบนะครับนั่งรถเมล์2 ต่อมาเรียนสาธิตจุฬา ความอดทนของและความเข้มแข็งต่างกับลูกสาวผมสิ้นเชิง เด็กคนนั้นชื่อน้องฝน ขยันแล้วก็ตอนนี้ก็เรียนจบไปแล้วแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่เธอมารับเชื่อทีหลัง คือทุกคนที่ผ่านความทุกข์ยากลำบากจะมีความเข้มแข็ง ความเข้มแข็งนั้นทำให้เราต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกได้หลายคนจะ คิดว่าเราไม่มีทางที่ชนะโลกแต่อย่าลืมว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ชนะโลกแล้วและก็บอกกับเราทุกคนว่า สันติสุขที่พระองค์ให้นั้นไม่มีโลกให้ จง เชื่อมั่นและวางใจในพระเจ้า ขอที่ประชุมร่วมใจอธิษฐานนะครับ